โจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าไนโตรเจนหนักเป็น 0.0012 เท่าของน้ำ และไฮโดรเจนหนักเป็น 0.00009 เท่าของน้ำ ถามว่าไนโตรเจนหนักกว่าไฮโดรเจนกี่เท่า ก็คือสมมติให้เป็น x เท่านะคะ แล้วเราก็ใส่ค่าเข้าไป ไนโตรเจนหนัก 0.0012 ซึ่งหนักเป็น x เท่าของไฮโดรเจน ซึ่งหนัก 0.00009 เพราะฉะนั้นก็คูณ x นะคะในที่นี้เราต้องการหา x เราก็จะย้ายค่าเข้ามานะคะ ก็จะเป็น 0.0012 หารด้วย 0.00009 นะคะซึ่งมีค่าเท่าไหร่ ทีนี้เวลาหารเนี่ยนะคะ เราก็ถอยทศนิยมออกไป เราจะถอยไป 1 2 3 4 5 ให้หลุดนะคะ ให้หลุดนะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็จะถอย ถ้าถอยข้างล่างก็ต้องถอยข้างบน 1 2 3 4 5 ก็ต้องเติม 0 หลุดเหมือนกัน ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ มันจะได้ออกมาเป็นข้างบนเนี่ยเหลือ 120 ส่วน 9 ใช่ไหมคะ จาก 120 ส่วน 9 นะ เราก็ทำเป็นเศษส่วนคละได้เท่าไหร่ 9 919 เนาะ 919 นะคะ 919 10 11 12 นะคะ ก็เหลือ 30 ใช่ไหม 9 3 27 ก็เศษ 3 อีกนะคะ มันก็เลยเป็น 3 ส่วน 9 เนี่ยนะคะ ซึ่งนะคะจะมีค่าเท่าไหร่ 13 เศษ 3 ส่วน 9 สังเกตตรงนี้ส่วน 9 ให้ดีๆนะคะจำเรื่องเศษส่วนทศนิยมซ้ำได้ไหม อะไรที่ซ้ำเนี่ยมันจะส่วน 9 ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย 3 ซ้ำแน่นอน เห็นไหมคะ เพราะเวลาที่เราแปลงกลับมันจะเป็น 13 บวกกับอะไร 13 บวกกับเท่าไหร่ 3 ส่วน 9 เนี่ยอันเดียวกัน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าไนโตรเจนหนักกว่าไฮโดรเจนกี่เท่าก็คือ 13.33333 ไปเรื่อยๆนะคะ เท่าเป็นคำตอบนะคะ